คุณกำลังถ่ายทอดไลฟ์ยัง ยังไม่มีคนมา สวัสดีครับทุกคน ไม่เห็นมีคนเลยอ่ะ อันนี้ มาแล้ว สวัสดีครับทุกคน เป็นไงกันบ้าง EP 5เอ้ย EP 4
EPC
EP 5อาทิตย์หน้านะฮะ ฉากที่แบบว่าไม่ไหวแล้ว <laughs> ได้ปะสองฟองเหรอ
พอแล้วสองฟองกินเลย
ทุกคนมาคุยกันได้นะครับ มาคุยกันใน Twitter ได้ Hashtag อะไรครับคุณป๊อต
อองชองเตซีรีส์ EP 4นะครับผม
ครับผม แต่ว่าตอนนี้ขอกินข้าวก่อน เพราะว่า ยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เที่ยงเลย อันนี้คืออะไร
ง่ายๆไม่รู้ว่าบุ๊กจะมาก็เลยไม่ได้ซื้ออะไรมาให้ทอดไข่ให้
เป็นไข่ดาว เป็นออมเล็ตหรือไข่ดาว
ไข่ดาว
ไข่ดาว <laughs> สองฟองนะครับ แล้วก็ข้าวสองทัพพี เป็นการคุมอาหารที่ <sighs> คุมอาหาร กลับไปกินไก่ทอด <laughs> หลอกเรา ทุกคนมาคุยกันได้นะ อองชองเต EP 4สวัสดีครับทุกคน อ่านเมนสิพอด
EP หน้าแล้ว EP หน้าแล้วได้ไหมคะ
รออีก
อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่ง
หนึ่ง <laughs> กี่วันนะ เดี๋ยวนะ วันนี้มันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ใช่7
7 วันไง
วัน
ปกติชอบกินแบบไข่แบบไหนตานีสุกหรือว่าอะไร
เอาแบบว่า เอาไม่สุกมากอะเอาแบบว่าที่มันเจาะแล้วเอามาราดข้าวให้มันเป็นประมาณนี้ประมาณนี้พอ นี่นะครับเชฟฟอส
สวยปะ
นะหมายถึงไข่ดาว
ใช่
<laughs> จางเลย
ก็บุ๊กสวยไม่ได้บุ๊กหล่อมาก
อ๋อใช่ถูกต้องนะฮะ
เออ
อันนี้คือมีมีดด้วยนะฮะ อย่าพูดไม่ดีนะครับ
ทำไมปักใจคนฟังเหรอจ๊ะ
อันนี้คือเทคนิคอะไรครับ เทคนิคอะไร โยนดิ โยนแล้วได้กินปะ โอเค ขอบคุณครับ
ดูฝีมือการทอดไข่ผมว่าผมทอดไข่เก่งมากเลยนะ
สวยสวยสวย ข้างล่างกรอบปะชอบข้างล่างกรอบๆอ่ะ
ก็นี่กรอบอ่ะ
สุดยอด thank you ช้อนหยิบตรงไหนอ่ะ
หยิบให้
เปาเฟยกินไหม เปาเฟยบอกอะไรเนี่ย ไม่กินดีกว่าไปดีกว่า ฟอสฝากหน่อย
เฮ้ยไหนๆก็กินแล้วกินให้ทุกคนดูเลย เดี๋ยวผมถือให้
ไม่เอา เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนละกันนะครับ
เฮ้ยอะไรอ่ะไม่กินให้ทุกคนดูอ่ะ
เอาถือให้หน่อยดิอ่ะ
มาถือไว้ก่อนเดี๋ยวจะโรยพริกไทยให้
อันนี้เกลือเพื่อน
ก็ถูกแล้วไงเมื่อกี้โรยเกลือให้เพราะไข่ถ้ามันใส่เกลือนิดนึงอ่ะรสชาติมันจะออก
สวบยอก มีนี่ไหม
พริกทอด
ซอส เอ้ยพริกทอดโรยได้ปะ
โรยได้
เออ
แม็กกี้
ฝากหน่อยดิ
หลีเสียงทีวีอ่ะ
เออ ทำไมผมไม่เห็นคอมเมนต์เลยอะเอาจริงๆ อ๋อมันต้องเลื่อนเรื่อยๆใช่ไหม มันคอมเมนต์มันแบบว่า พ่อสวัสดีครับ
อ้าวกินข้าวจะกลับแล้วเหรอลูก
ยังครับคุณพ่อกินขอกินขอแอบกินข้าวนิดนึงฮะ
เอาเลยครับ
ยังไม่ได้กินแต่เที่ยงเลยคุณพ่อ
โอ้โห เอาเลยครับสบาย
เอาไปตรงนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราจะมากินข้าวโชว์ทุกคนนะฮะ
เดี๋ยวให้หมอมีลงมาด้วยนะ ไม่เป็นไร
เขามีกับข้าว
ง่ายๆก็ได้
เออฝากหน่อย
ขนมปัง
ขอหนึ่งจบได้ไหมอันเนี้ย
กินแต่ไข่ดาว
ขอหนึ่งจบได้ไหม มีอีกไหม
เอาไปเลย แต่รีบกิน
Thank you much
เพราะว่าจะออกจากกล้อง
โอเคได้ ดูเป่าเฟยดิ หวงหวงหวง คุยหน่อยเร็ว คุยกับกล้องหน่อยลูก
อืม
เนี่ยกูชอบแบบนี้มากเลยเว้ย
เหรอ
เออแบบอย่างเงี้ยปุ๊บแล้วก็ราดข้าวอย่างเงี้ย
อันนี้คือที่ทำให้ก็คือดีใช่ไหม
ใช่ดีชอบแบบนี้เนี่ย แล้วก็ราดข้าวแล้วก็กินแค่ตรงเนี้ย
โอ้
เออแต่บางคนก็ไม่ชอบนะ
ถ้าอย่างกูก็ ไม่ชอบน้ำขนาดนั้นเลยเออก้ำกึ่งก้ำกึ่ง
เออ ดีดีเลย
ตามสบายเลยลูกกับ
นอนแล้วเหรอครับคุณพ่อ
เดี๋ยวทำงานต่อ
อ๋อโอเคครับ ใช้ได้ น่าเกลียดปะกินแบบเนี้ย
ก็ปกติคนกินอ่ะ
ชอบ เออชอบกินไข่แดงไม่สุกชอบกินไข่ลวก
อ่า
เออ อร่อย ไปไปกันดีกว่ากินข้าว
อ่าอ่าอ่า เอาปล่อยบุ๊กไปกินข้าวนะครับ
ครับผม
ดูหน้าผมแทนแล้วกัน เนาะเฟยเนาะ อ่ะเฟย bye bye กล้องเลย bye bye ไปแล้ว bye bye
ไปแล้วครับ ขอบ๊ายบายด้วยดิ
อ่ะบอกเลย bye bye
บ๊ายบายครับทุกคน ยังไง
ฝากติดตาม EP 5 ศุกร์หน้าด้วยนะครับ
EP 5 ใช่เป็นฉากที่ ไม่ไหว <laughs> เป็นฉากที่ไม่ไหว
ฉากที่เขินไม่ไหว ไปแล้ว
ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ